สวนส้มแห่งแรกในภาคอีสานบ่ต้องไปไกลฮอดเชียงใหม่แล้วเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาชมสวนสวยสวยค่ะ สวนนี้คือสวนส้มโชกุนเหรียญทองค่ะ
ส้มเนี่ยมันได้ทำเงินให้ ผู้ที่ขยัน ปลูกแล้วบ่แม่นว่าสิอยากจะได้แต่เงินมันบ่แม่น
เป็นสวนส้มที่สร้างรายได้หลักแสนต่อมื้อค่ะพี่น้องบ่น่าเชื่อจริงๆค่ะ ว่าส้มเนี่ยสามารถปลูกได้ในภาคอีสาน แน่นอนค่ะ และสวนนี้คือสวนแรกค่ะ จากที่ดินพื้นสุดท้ายสู่รายได้พาครอบครัวมั่นคงค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ เกษตรอิสานยุคใหม่มาแล้วค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้ผู้จัดการโดนัทค่ะพาพี่น้องมาตะลุยสวนส้มถึงจังหวัดบึงกาฬค่ะมื้อนี้จะพามาเอาเทคนิคปลูกส้มปลูกจังไดให้งามให้ใหญ่และก็ผลดกแบบนี้เลยค่ะ พี่น้องพิกัดผู้จัดการมื้อนี้ค่ะ อยู่บ้านห้วยคอมตำบลเซกาอำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬค่ะ เป็นสวนของพ่อถนอมเนาะค่ะ เดี๋ยวจะพาไปพูดคุยกับเพิ่นค่ะ ไปกันเลยค่ะนี้มาพบกับเจ้าของสวนค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อถนอม
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณพ่อคะมื้อนี้ขอพาท่านผู้ชมมาเอาแนวทางการปลูกส้ม
ครับ
ส้มเป็นส้มพันธุ์หยังคะพ่อ
โชกุนครับ
เป็นส้มโชกุน
ครับมาจากอำเภอฝางเชียงใหม่
เชียงใหม่เลย สุดเหนือเลย
สุดประเทศเลย
<laughs> เหนือสุดเลยวะคะ
ต่อ ครับต่อพม่าไปเลย
ค่ะ มีความเป็นไปเป็นมาจังไหนคะพอค่อยได้เอามาปลูกอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬ
ก็จะได้ปลูกมันปีนั้นปลูกยางเนาะสวนนี่ของพ่อนี่เป็นแปลง20 กว่าไร่นี่มันเป็นแปลงสวนยาง
ค่ะ
ปีนั้นยางราคา90 บาท ปีกรีดยางที่แรก ตกมาปีที่สองยางราคา15 บาท
ตกลงเรื่อยๆ
พอดีลูกชายก็เรียนจบแม่โจ้พอดี
ค่ะ
จบแม่โจ้พอดี เพิ่นคุยกับแม่เพิ่นกับพ่อนี่แหละลูกชายมันจบมาแล้วเนาะ ก็บอกว่า พ่อ เนี่ยตัดยางทิ่มจะเป็นอย่างว่าซั่น ไหวมันแมนอยู่บ่ล่ะเท้าว่าซั่น ยางคือได้กรีดแล้วเพิ่นว่าพ่อว่า ตัดทิ่มโลดว่าซั่นมันสิมีแนวโน้มลงไปเรื่อยๆยางบ่ปกติ ลูกชายมันก็ว่า เฮากำหนดราคาบ่ได้ยางมีแต่พ่อค้าคนกลางมันว่า ส้มนี่เฮาสิกำหนดราคาได้ ก็เลย หันไปทางลูกชายตัดยางทิ่มก็นอนคิดนอนอ่านอยู่โอ้ยมันแม่นอยู่บ่เนาะยางได้กรีดแล้วได้เงิน คือจังตัดทิ่ม
เสียดายว่าซ้ำซะ
ก็เสียดาย ก็เสียดายบ่เสียดายจังไดน้องก็ได้เงินอยู่คุมื้อแต่ว่ามันบ่ได้หลาย
ค่ะ
ก็ได้ เทื่อละเล็กละหน่อยได้ไปเรื่อยๆ
บอกง่ายๆแต่เก่าเป็นสวนยางก่อน
สวนยางก่อน
ตัดสินใจเด็ดขาดเลยว่าตัดยางถิ้ม
ตัดยาง
แล้วก็ปลูกเป็นส้ม
ปลูกเป็นส้ม
พื้นที่จักไร่คะพ่อทั้งหมดเลย
ทั้งหมดอยู่นี่มัน15ไร่ครับ
15ไร่ ปลูกส้มหมดเลย
ปลูกส้มหมดเลยอยู่นี่ ดินอยู่นี่มันมีอยู่21ไร่แต่ว่าปลูกส้ม15ไร่
ค่ะ
ตัดสินใจแล้วปลูกส้มอย่างเดียวลูกชายก็ว่าเห็นดี
<chuckles> ค่ะ และเหตุผลค่ะหลักๆเลยเป็นหยังคือเลือกเป็นส้มคะพ่อ
เพราะว่าลูกชายมันไปเรียนมามันไปเรียนอารักขาพืชมาเนาะ
ค่ะ
ส้มเนี่ยมันได้ทำเงินให้ ผู้ที่ขยัน ปลูกแล้วบ่แม่นว่าสิ อยากจะได้แต่เงินมันบ่แม่น ปลูกแล้วมันต้องดูแลให้เคร่งครัด ต้องไปตามเทคนิคของเขา คือว่า โรคอิหยังมันสิมาเฮาก็รู้จัก โรคพืช ส้มโรคส้มนี่มันสิหลายชนิดโอ้ย คันบ่มีวิศวกรนี่ปลูกบ่ได้ส้มนี่เนาะ
เว้าง่ายๆเพิ่นดูแลยาก
ดูแลยากปลูกง่าย ปลูกง่ายที่สุดแต่ว่าดูแลยาก <laughs> มันเป็นหยังจังง่ายที่สุดมันบ่ได้ขุดขุม
ค่ะ
ยางนี่มันขุดขุมได้เลิกเด้
โอ
ส้มนี่บ่ได้ขุดขุมมันไปตั้งไว้โลด
้ ค่ะ
เอาไม้สักมัด แค่นั้น
เว้าถึงช่วงแรกๆเนี่ยค่ะพ่อเริ่มต้นใหม่ๆตัดยางถิ้มปุ๊บพ่อเริ่มต้นเฮ็ดจั่งใดก่อนคะ
ทำแปลงแล้วก็ไป หาทุนมาซื้อท่อ PVC นี่มาวาง เต็มไปเลย วางท่อซะก่อนเด้จังปลูก
เว้าง่ายๆพ่อวางระบบน้ำก่อนเลย
วางระบบน้ำกะว่ามันปลูกแล้วมื้อใด แต่มันได้หดพร้อมโลดนะ
ค่ะ คือปลูกแล้วปุ๊บก็เดี๋ยวรดเลย
ได้หดเลยเพราะว่าเราปลูกยามแล้งเด้บ่เฮาบ่ได้ปลูกยามฝนเนาะ
ค่ะ
ปลูกแล้วเราจะได้ ปลูกแล้วเราได้ขึ้นน้ำเลย
อืมเว้าง่ายๆพ่อลงระบบน้ำก่อน
วางระบบน้ำเดินท่อน้ำเต็มไปหมดนี่
ระบบน้ำนี้ใช้ระบบหยังคะพ่อ
ระบบสปริงเกอร์ครับ
ใช้สปริงเกอร์
ครับ
อืม
เอาเช็คเบิ่งตัวใดมันคัดมันของมันสิไปของมันเอง
ค่ะ
ปกติมันสิไปของมันเองเขาก็ ตั้งเวลานาทีใส่เขาสิหดชั่วโมงนึงบอกเฮ้ยเขาสิหด30 นาทีมันแห้งหลายส่ำใดมันเปียกหลายส่ำใดเขาก็เบิ่งเอา
อื
นะ
ม
มันพอดีมันขึ้นแล้วเขาก็จอบเบิ่ง
ค่ะ
ใบเบิ่งยอด มันจะออกไปจังใดใบมันจะออกไปจังใดมีโรคอีหยังแน่มี เพลี้ยไฟไล่แดงมี โอ้ยเมลาโนดโอ้ยหลายอย่าง
โอ้ยเว้าซื่อๆโรคเพิ่นก็หลายเนาะค่ะดูแลยากอยู่
โรคหลาย ดูแลยาก
ค่ะ ปลูกนี่ขั้นตอนการปลูกนี่ยากบ่คะพ่อ
ขั้นตอนการปลูกนี่บ่ยากมีขี้ควายก็เอามาสมใส่ดินหมองเขาสิวางเนี่ยเขาซักหลักไว้เป็นแถวไว้ วางหลัก มาตั้งใส่หลัก
อ๋อ
ตอกหลักแน่นึงก็มัด มัดต้นเพิ่นติด
บ่ได้ใส่หลุมเลย
บ่
บ่ต้องขุด
ต้องขุด
ตักปักหลักซื่อๆนี่
ปักหลักซื่อๆพอได้มันบ่ได้ล่ม
โอ้
ฝังบ่ได้ตาย
ฝังบ่ได้
ฝังบ่ได้
ก็คือปักหลักปุ๊บเอาต้นเพิ่นมาตั้ง
มาตั้งกะมัด
มัด ใส่ขี้ควาย
ใส่ไปแล้วก้อนแล้วคลุกดินใส่ก้อนแล้ว มองซักลักนะเฮาคลุกขี้ควายขี้หยังใส่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
คือเฮาไปตั้งแล้วก็หาฟางมามัด ติดแค่นั้น
โอ้แบบนั้นเพิ่นบ่ล้มบ่คะพ่อ
พ่อมีหลักนั่นแหละอาศัยหลักนั่นล่ะ เฮาก็ตอกหลักไว้ก็ไปมัดใส่หลักเลย
ค่ะ ประมาณจักเดือนคะเพิ่นค่อยสิเริ่มเกิดเริ่มเจริญเติบโต
บ่ทันถึงเดือนเดะหนูเอ้ย
บ่ทันถึงเดือน
บ่
ใช้เวลาประมาณจักมื้อคะพ่อ
ประมาณ20กว่ามื้อนี่มันก็เริ่มมีอาการแล้วมีเป็นตุ่มปะเจาะไปแจ๊กขึ้นมาแล้วแล้วยอดออกสิออกยอดน่ะนะ
ค่ะ
คันหากเดินยอดก็ออก
ก็คือหักลงดินปุ๊บยอดออกปั๊บเลย
ครับ พอดีผ่านไป3 เดือนนี่ เพิ่นสิออกยอดงามขึ้นมาตกเกินเดือนที่4นี่เพิ่นอยากออกดอกเลยเพิ่นนี่
โอ้ ค่ะต้องดูแลเพิ่นใกล้ชิดบ่คะ
ต้องดูแลเพิ่นใกล้ชิด ออกดอกมา ต้นออกต้นบ่ออกแต่ว่าหัน คันออกดอกหลายไงนี่ คันต้นใดมีดอกหลายก็มีเป็นพอดีมันติดหมากนะก็ปิดถิ่ม นี่คันมีเวลาติดถิ่ม
เป็นหยังต้องปิดถิ้มคะพ่อ
เพราะว่ามันสิ ดูดอาหารไปเลี้ยงลูกมัน
โอ้
ต้นมันสิบ่ใหญ่
ค่ะสมมุติว่าเพิ่นออกหน่วยตั้งแต่ตอนเพิ่นน้อยๆนี่ต้นเพิ่นคือบ่ใหญ่เลย
คันมีลูกมันสิไปเลี้ยงแต่ลูกมันต้นมันสิบ่ใหญ่แม่สิบ่ใหญ่
ค่ะ ปิดนี่ปิดออกหมดเลยบ่คะพ่อ
ปิดออกหมดคันมีเวลาก็ปิดออกหมด ถ้าหากว่าเฮาปิดบ่หมดนี่ เฮาก็อดน้ำไปจักหน่อย มันเหี่ยวมันสลัดออกเองของมัน
ค่ะ
มันสิสลัดลูกออกไป
โอ้สมมุติว่าเพิ่นเหี่ยวลงเพิ่นก็สิสลัดออกเองเลย
มันสิเอาแม่ไว้ก่อนว่าซั่นเพิ่นบอก
ค่ะ
สิเอาแม่มันไว้
แล้วส้มนี่เป็นพืชที่มักน้ำบ่คะพ่อ
ก็มักน้ำอยู่แต่ว่าบ่มักน้ำแช่ มักน้ำผ่าน
ค่ะ
น้ำแช่ก็บ่ได้
พี่น้องคะหลังจากที่ฟังแนวทางการปลูกส้มไปแล้วกะมาถึงขั้นตอนการดูแลรักษาส้มค่ะอย่างที่พ่อเพิ่นว่าค่ะพี่น้องส้มเป็นพืชที่ปลูกง่ายแต่ว่าดูแลยากเฮาต้องมีเวลาและมีความรู้เอาใจใส่เพิ่นแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะพี่น้องสวนส้มของพ่อถนอมนะคะเพิ่นจะปลูกที่ระยะ 2x3 เมตรค่ะเป็นระยะที่พอดีที่เฮ็ดให้ส้มนะคะเจริญเติบโตและจัดการง่ายค่ะเว้าถึงในเรื่องการรดน้ำค่ะพ่อเพิ่นจะรดมื้อเว้นมื้อค่ะเพราะว่าส้มค่ะเป็นพืชที่มักน้ำแต่ว่าบ่มักน้ำแฉะค่ะพี่น้องน้ำที่ดีต่อส้มค่ะคือน้ำที่ไหลผ่านบ่แฉะแห้งบ่แห้งแห้งค่ะและเรื่องที่สำคัญที่สุดในการปลูกส้มนะคะคือเรื่องการใส่ปุ๋ยค่ะหลังจากที่ปลูกส้มครบ1เดือนนะคะจะเริ่มใส่เป็นปุ๋ยสูตรเสมอค่ะ ใส่แค่เดือนละ2เทื่อเท่านั้นเด้อค่ะพี่น้อง และก็สิใส่เป็นปุ๋ยยูเรียเสริมค่ะ เพื่อเร่งดอกเร่งผลค่ะพอเวลาผ่านไป4ปีส้มก็สิออกหน่วยเต็มต้นแบบนี้เลยค่ะพี่น้อง ปลูกหลายขนาดนี้เว้าถึงเรื่องการตลาดนี่บ่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะพี่น้อง ขายบ่ยากเลยค่ะ ปัจจุบันนี้มีคนตามมาซื้อฮอดหน้าสวน ราคาก็สิมีตั้งแต่กิโลละ50 บาท 60 บาท 70 บาท 80 บาทค่ะ ตามไซส์ตามขนาดของส้มค่ะ นอกจากขายออนไลน์แล้วพ่อเพิ่นยังนำมาขายหน้าบ้านบ่น่าเชื่ออีหลีค่ะพี่น้อง ขายส้มได้มื้อละตัน2ตันค่ะ รายได้มื้อละหมื่น บางมื้อก็มื้อละแสนพี่น้องเอ้ย เป็นอีกหนึ่งอาชีพค่ะพี่น้องที่สร้างรายได้มหาศาลเลยค่ะ แถมส้มยังรสชาติดี มีอมเปรี้ยวนิดๆ หวานฉ่ำแฮงค่ะพี่น้อง สวนตั้งอยู่บ้านห้วยค่อม ตำบลเซกา อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬค่ะพี่น้อง หรือใครอยากได้ส้มหวานๆไปกินสามารถติดต่อพ่อเพิ่นได้เด้อค่ะ ที่เบอร์ 087 203 6063 ค่ะ หรือทางเพจส้มโซกุนเหรียญทองเด้อจ้า สำหรับสวนหน้าผู้จัดการจะหาสวนสวยๆน่าสนใจมาฝากพ่อแม่พี่น้องอีกเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ